คลิปนี้นะคะมาปล่อยบอนสีชายชลค่ะ สองกระถางด้วยกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะต้นแรกเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ป้ายแดงสดมาก ป้ายแดงทุกใบเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าใบนี้นะคะ ป้ายแบบว่าครึ่งใบเลยค่ะ ขนาดใบนะคะใหญ่มากๆเลยอ่ะ อ่ะ แล้วต้นนี้นะคะ เราเลี้ยงมาประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วค่ะ จุดสังเกตนะคะก็คือว่าขอบใบนะคะของเขาเนี่ยจะเขียวเข้มค่ะ เห็นไหมคะ เขียวเข้มแบบชัดเลยค่ะ แล้วก็จะมีเม็ดสีนะคะ วิ่งพลาดชัดเจนเลยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบลักษณะจุดขาวๆนะคะ ที่ใบของเขาค่ะ โอ้โห คือดูนะคะว่าใบนี้นี่แดงมากๆค่ะ กระดูกนะคะ ดูตรงนี้ค่ะ กระดูกขาวนะ เป็นเส้นเลยค่ะ ตัดกับสีที่พื้นใบของเขาเนาะ สวยมากๆเลยค่ะ ส่วนใบนี้นะคะ ก็จะฮาร์ฟเลยค่ะ เห็นไหม คือจริงๆแล้วครบจบในต้นเดียวเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ แล้วก็ที่กอก้านก็จะแข็งด้วยนะคะ แสดงว่าน้องแข็งแรงดีมากๆเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ไม่นานนะ ก็จะมีหลอดใหม่แทงมาอีกค่ะ นี่ก็คือเป็นลักษณะของแม่พันธุ์ที่ดีนะคะ แล้วก็มีอายุที่เหมาะสมค่ะ นี่ก็จะเป็นกระถางดินเผาด้วยนะคะ ใส่กระถางดินเผาสวยๆ สีส้มๆ ตัดกับต้นชายชลสีแดงๆของเรานะคะ สวยงามมาก ขนาดกระถางอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้วค่ะ ฟอร์มสวยมากเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็คือลักษณะโคน อ่า ก้านก็จะแผ่ออกแบบนี้ค่ะ สวยงามมาก ถ้า รวมๆแล้วทั้งหมดนี่ก็ ห้า ใบนะคะ กำลังสวยเลย สนใจก็ทักมาได้เลยนะคะ ต้นนี้คือเราจอมหัวไปส่วนหนึ่ง อ่า ยังอยู่อีกส่วนหนึ่งค่ะ ถ้าใครต้องการรับไปต่อ ต่อยอดก็ผ่า สามารถผ่าหัวได้เลยนะคะ หรือว่าจะรับไปตั้งไว้สวยๆ เก๋ๆก็ได้ รับรองเลยค่ะว่าถ่ายโชว์ใครต่อใครได้แบบไม่อายเลยนะคะ คุยกับเขาเนี่ยรู้เรื่องแน่นอนค่ะ อันนี้กล้องสดนะคะ ไม่แต่งสีค่ะแล้วเดี๋ยวเราหมุนให้ดูนะคะ รอบๆว่าฟอร์มนี้นี่สีสวยโดนใจจริงๆค่ะ ราคาต้นที่หนึ่งนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย ค่ะ ถ้าจองก่อน สามสิบ กันยานี้นะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ หนึ่งพัน บาท ก็จะเหลือแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เท่านั้นนะคะ นัดรับอย่างเดียวนะคะ จันทบุรีค่ะ ราคาจะถูกจะแพงก็อยู่ที่ความชอบของเราเนาะ ต่อให้แพงกว่านี้นะคะ ถ้าเราชอบเนี่ย ยังไงราคาก็ถูกอยู่ดีนะคะ สามารถไปต่อยอดได้ด้วยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนี่ก็คือหัวที่เหลือนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แนะนำนะคะ สามารถผ่าได้อีกถึงสองชิ้นเลยค่ะ เป็นแว่นนะคะ ส่วนต้นแม่ก็จะลงปลูกที่เดิมต่อไปได้ค่ะ แล้วก็จะมีลูกๆนะคะ อ่า แล้วก็สีป้ายแดง เพราะว่ามีแม่พันธุ์ที่ดีนั่นเองค่ะ ก็จะมีตัวอย่างการผ่าให้ชมด้วยนะคะ ก็จะประมาณ สิบหก ชิ้นอ่าถ้าทั้งหมด สอง ชิ้นก็คูณด้วย สอง ก็ สามสิบสอง ชิ้นนะคะ ในต้นนี้โดยประมาณนะคะ ไปต่อยอดได้อีกเยอะเลยค่ะ ก็จะเป็นต้นที่หนึ่ง ต่อไปต้นที่สองนะคะ ต้นที่สองนี่ก็คือจะเป็นฟอร์มรุ่นสาวค่ะ เป็นสาวแล้ว แต่ว่ามีหัวนะ ต้นนี้มีหัวนะคะ ทุกคนไม่ได้ผ่าออกเลยนะคะแต้มแดงทุกใบด้วยค่ะ ใบนี้ไม่มีผลอะไรนะคะ ที่เป็นรอย เพราะว่าหลอดใหม่กำลังแทงมา เดี๋ยวเขาก็จะร่วงไปนะคะ สวยค่ะ กำลังดีเลยนะคะ ขนาดกระถางก็ประมาณ สิบ นิ้วเหมือนกัน ตรงกลางค่ะกำลังแทงหลอด ใบนี้ก็แดงสวย อ่า หนึ่งกับสองนี่นะคะ ชอบต้นไหนก็แอดไลน์มาสอบถามได้เลยนะคะแอดไลน์จากเบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า ค่ะ สินค้าอยู่จันทบุรีนะคะ อันนี้ยังเลี้ยงได้เยอะเลย ไปต่อได้เยอะเลย กล้องสดนะคะ บอกก่อนว่ากล้องสดค่ะ ไม่ได้แต่ง ไม่ได้ปรับสีเลยนะคะ เรายังไม่กล้าใช้กล้องสดเลยใช่ไหม แต่ว่าคิดดูว่าชายชลเราสวยแค่ไหนใช้กล้องสดนะคะ ราคาต้นที่สองนะคะ อยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ ย้ำมีหัวนะคะ แปดพันห้าร้อย บาท จองก่อน สามสิบ กันยานี้ลดทันที เก้าร้อย ค่ะ เหลือ เจ็ดพันหกร้อย บาทเท่านั้น ถ้าไม่มีใครรับน้องนะคะ เราจะนำไปผ่าหัวเองค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างหัวนะคะหัวของต้นนี้ก็จะยาวค่ะ รับไปผ่าได้เลยนะ ถ้าใคร อยากจะต้องการผ่านะคะ หรือว่าจะนำไปปลูกไว้อีกสักระยะหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็ปลูกต้นแม่ลงเหมือนเดิม เท่านั้นเอง ถ้าผ่าเป็นนะ มันจะได้หลายชิ้นเลยนะคะ สำหรับต้นนี้ ชิ้นเท่านิ้วโป้งโดยประมาณนะคะ แต่ว่ายาว ยาวก็ประมาณข้อ ข้อนิ้วนะคะ ผ่าแบบแว่นนะคะ จะได้เยอะหลายชิ้นอยู่นะ ฟอร์มสวยด้วยค่ะ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะคะ แอดไลน์จากเบอร์โทรค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า นะคะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสาม หกเจ็ดสี่ห้า น้องไปไวนะคะ บอกเลยดูจบรีบทักมาเลยค่ะ เพราะว่าเราปล่อยไปเนี่ยเป็นสิบกระถางแล้วนะคะ สีแดงสดทุกต้นเลยค่ะ ลูกค้าก็ยังแบบ ส่งภาพมาให้ดูนะคะว่าสวยถูกใจมากๆนะคะ เอาเป็นว่าไม่ว่าเราจะนำไปปลูกเลี้ยงหรือว่านำไปต่อยอดใดๆก็ตามนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีกันนะคะ นานาสามหกห้าเดย์ สวัสดีค่ะ